ทีนี้โดยลักษณะของภาษี ภาษีมีลักษณะต่อไปนี้ Taxes are the state's source of revenues. ภาษีเป็นแหล่งรายได้หลักของรัฐ เป็นแหล่งรายได้หลักเพื่อการจัดทำบริการสาธารณะต่างๆของรัฐ ข้อที่สอง Taxes may not directly benefit taxpayers. ภาษีอากรไม่จำเป็นต้องส่งผลประโยชน์โดยตรงต่อผู้เสียภาษี นักศึกษาเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแน่ๆนะครับ และอาจจะรวมถึงภาษีรถจักรยานยนต์ ภาษีรถยนต์ด้วย และภาษีน้ำมันแน่ๆ เอ๊ะแต่ทำไมหนูลงทะเบียนชิมช็อปใช้ไม่ได้ นี่เป็นต้นใช่ไหมคือคือมันไม่จำเป็น เอ๊ะทำไมเขาเอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำทำไมหนูไม่ได้ขับเรือดำน้ำวันเด็ก ใช่ไหมคือมันไม่ได้จำเป็นอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องกลับมาคืนคืนมาหานักศึกษา นักศึกษาอาจจะได้ประโยชน์จากอย่างอื่น แต่ว่ามันไม่ใช่ในโครงการนั้นนะครับ Taxes are compulsory คือการบังคับ taxes are compulsory นะครับ ภาษีอากรมีลักษณะเป็นเชิงบังคับ แปลว่าไม่ใช่สมัครใจจ่าย ค่อยจ่าย แปลว่าทุกคนต้องจ่าย และที่สำคัญอันสุดท้าย taxes can also be in the form of user charges and fees. ภาษีอากรอาจจะแฝงมาในรูปแบบค่าธรรมเนียมและค่าบริการก็ได้ แต่เขาไม่เรียกว่าภาษี แต่โดยหลักการมันก็คือภาษีนั่นแหละ หลายอัน เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไป หน้าที่ของภาษี tax functions ในสังคมเนี่ย ภาษีอากรทำหน้าที่หลายอย่าง ในระดับ macro level ระดับอะไรฮะ macro level ไม่มีระดับ Big C นะฮะ เดี๋ยวกันไว้ก่อนจะเล่นระดับ Lotus level ก็ไม่มี ระดับมหภาค ใช่ไหม macro economics ก็จุลเศรษฐศาสตร์มหภาค ระดับ macro level ระดับใหญ่ระดับมหภาค Taxes generate revenues for the provision of public goods and services. ภาษีอากรเป็นแหล่งรายรับสำคัญของรัฐ เพื่อใช้จ่ายในกิจการสาธารณะนี่หน้าที่ของมันเลย หน้าที่ของมันคือเป็นแหล่ง แหล่งเงินที่จะเอามาใช้ทำนู่นนั่นนี่ และตรงนี้สำคัญ taxes are an apparatus เป็นเครื่องมือ ภาษีอากรเป็นเครื่องมือเพื่อหนึ่ง economic stabilization การสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ คุ้นไหมคำนี้ เป็นเครื่องมือในการ development พัฒนาประเทศ เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้าง efficiency ประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากร คุ้นไหมคำนี้ หน้าที่อะไร allocation ใช่ไหมเออ and เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการให้ได้มาซึ่งการกระจายรายได้และความมั่งคั่ง คุ้นไหม คืออะไรเนี่ย หน้าที่ในทางเศรษฐศาสตร์ของรัฐบาลใช่ไหมสามประการ ฉะนั้นขาดภาษีไม่ได้เลย ขาดภาษีกลนักศึกษาจะเห็นว่ากลไกภาษีเอาไปช่วยลดปัญหาผลกระทบภายนอกเชิงลบได้ใช่ไหม ไปแก้ปัญหาผลกระทบภายนอกเชิงบวกได้ ไปแก้ปัญหาฟรีไรเดอร์ได้ ฉะนั้นภาษีสำคัญมากนะครับ ไม่มีภาษีไม่รู้จะมีประเทศอยู่หรือไม่นะครับ มีประเทศก็ต้องมีภาษี ในระดับ micro level ไม่มีระดับหินเหล็กไฟเลเวลนะฮะ เกิดไม่ทันอีกนะฮะ ในระดับจุลภาค ภาษีอากรเป็นแหล่งรายรับสำคัญของหน่วยงานภาครัฐในการทำหน้าที่ของเขา ในการจ้างคนในการจัดทำบริการสาธารณะ แปลว่าอะไร แปลว่าภาษีเนี่ยทั้งระดับใหญ่ระดับเล็กสำคัญหมด ไม่มีภาษีรัฐอยู่ไม่ได้ ภาษีอากรมีหลายประเภท เดี๋ยวจะแนะนำจำแนกตามหลักการจำแนกแตกต่างกัน อันแรกที่เขาใช้จำแนกก็คือดูว่าจ่ายยังไง เมื่อจำแนกว่าจ่ายยังไงเนี่ย ภาษีแบ่งเป็นสองประเภท คือภาษีทางตรงและภาษีทางอ้อม ภาษีทางตรง direct taxes ทางอ้อมคือ indirect เห็นไหมเติม in เข้าไปอะไรก็ตามที่ตามมามันจะขัดแย้งกันหมด ภาษีทางตรงคือภาษีที่ผู้เสียภาษี อาจจะเป็นบุคคลหรือเป็นนิติบุคคลเนี่ยห้างร้านบริษัทเนี่ยจ่ายให้หน่วยงานจัดเก็บภาษีโดยตรง เช่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นักศึกษามีรายได้จากการทำงานในหนึ่งปี นักศึกษาต้องเสียภาษีให้กับกรมสรรพากร อย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าภาษีทางตรง ภาษีทางอ้อม indirect ก็คือภาษีที่จ่ายแบบอ้อมๆนั่นแหละ ตามห่วงโซ่อุปทาน เป็นภาษีที่บุคคลเนี่ยนะครับจ่ายผ่านมันจะมีตัวกลาง ตัวกลางในที่นี้มักจะเป็นห้างร้านบริษัทผู้ผลิต แต่เราแบกรับภาษีนี้ แต่ว่าคนที่เก็บแทนเราคือห้างร้านหน่วยงานพวกนี้นะครับ แล้วก็ค่อยไปจ่ายให้หน่วยงานรัฐอีกทีหนึ่ง เรียกว่าภาษีทางอ้อม เช่นภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือภาษีการขาย sales tax สองอันนี้ต่างกัน ภาษีมูลค่าเพิ่มคือ value added tax value ก็มูลค่า added คือคือถูกเพิ่มนะครับ หลักการมันคล้ายๆกันก็คือผู้ซื้อสินค้าเป็นผู้แบกรับต้นทุนภาษีนั้นนะครับอย่างในประเทศไทยภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเราใช้ภาษีมูลค่าเพิ่มมันเพิ่มเข้ามาแวตเนี่ยมันอยู่ในราคาสินค้าแล้วนะครับและเราจ่ายแวตเราเป็นผู้แบกรับแวตแล้วคนที่เก็บแวตเก็บไอ้ส่วนต่างของราคาสินค้ากับกำไรเนี่ยนะครับกำไรกับต้นทุนไอ้ตัวแวตเนี่ยร้านค้าอาจจะเป็นคนที่หักเอาไปส่งสรรพากรอีกทีหนึ่งเมื่อสิ้นปี บางประเทศแวตในราคาสินค้าอาจจะไม่ได้รวมมาต้องไปบวกเพิ่มทีหลังนะครับเมื่อเมื่อซื้อของเมื่อในจุดชำระเงินเขาจะค่อยคิดแวตอะไรเงี้ยมันเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มคือทุกครั้งที่มีการเพิ่มมูลค่าเข้าไปให้กับสินค้าผลิตภัณฑ์มันจะมีภาษีเพิ่มเข้ามาเขาจึงเรียกภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ใน Sales Tax ของอเมริกาเนี่ยทุกครั้งที่มีการซื้อขายต้องเสียภาษีคนซื้อต้องเสียภาษีไม่ว่ามันจะถูกคือโดยไม่สนใจว่ามันมันคนอื่นเขาไอ้ผลิตสินค้านั้นมันถูกเสียไปแล้ววัตถุดิบนั้นถูกเสียไปแล้วนะฮะอันนี้ข้อแตกต่างกัน เมื่อจำแนกตาม การเก็บสิ่งที่เก็บ จำแนกตามสิ่งที่เก็บนะตอนนี้ แบ่งเป็นห้าประเภทใหญ่ๆเป็นห้าประเภทที่ค่อนข้าง common พบเห็นได้ทั่วไปทั่วโลก มีห้าประเภท taxes on earnings, taxes on individual income, taxes on corporate income, taxes on wealth and taxes on consumption เรื่องแรกคืออะไร taxes on earning earning ในที่นี้คือการหารายได้ แปลว่าภาษีที่เก็บจาก งานหนึ่งงาน ในอเมริกาในต่างประเทศเรียกว่า payroll tax ภาษี payroll ประเทศไทยเรียกว่า เงินสมทบกองทุนประกันสังคม เขาไม่เรียกว่าประเทศไทยไม่เรียกภาษี เขาเรียกเงินสมทบกองทุนประกันสังคม อันนี้คือภาษีที่เก็บจากงานแต่ละงานที่นักศึกษาทำงานประจำที่นักศึกษาทำแต่ละงาน ถ้านักศึกษามีสองงาน นักศึกษาเสียภาษีนี้กี่ครั้ง สองครั้ง อาจจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นแล้วแต่ อย่างประเทศไทยกองทุนประกันสังคมเนี่ยเงินสมทบ ขั้นต่ำที่นักศึกษาต้องจ่ายนักศึกษามีงานทำสมมติจบไปแล้วได้เงิน หมื่นห้าพัน นักศึกษาก็ต้องเสีย สามเปอร์เซ็นต์ ของ หมื่นห้าพัน ทุกเดือนหักไปแล้ว บริษัทหรือผู้ประกอบการก็ต้องเสียช่วยสมทบให้นักศึกษาด้วย ภาษีที่สองคือภาษี taxes on individual income รายได้ส่วนบุคคล เป็นภาษีที่เก็บจากรายได้ที่บุคคลที่นักศึกษาหาได้ทั้งปี จะกี่ร้อยงานก็ตาม ดูมูลค่าที่หาได้ ไม่ว่าจะเป็นงาน job sideline งาน N ธรรมดา เอ็น วี ตลอดทั้งปีที่หาได้ไม่ว่าจะเกิดจากการถูกลอตเตอรี่ การ เขาไปจ้างไปแสดงหนัง มีใบเสร็จไม่มีใบเสร็จนักศึกษาต้องรายงานทั้งนะครับ ประเทศไทยเรียกภาษีประเภทนี้ว่า เงินได้บุคคลธรรมดา ต่างกันแค่ชื่อเรียกนะฮะ ภาษีที่สาม คือ corporate income taxes ภาษี รายได้ของบริษัท ภาษาไทยเรียกว่า ภาษีเงินได้นิติบุคคล นิติบุคคลก็คือบุคคลในทางกฎหมายนั่นแหละ ก็คือเป็นอะไรก็ตามเป็นกลุ่มคนแล้วไปจดทะเบียนเป็นตั้งเป็นบริษัทห้างร้านห้างหุ้นส่วนจำกัด เก็บจากรายได้ของบริษัทที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปี ภาษีประเภทที่สี่ taxes on wealth ภาษีที่เก็บจากความมั่งคั่ง ความรวย เก็บจากการถือครองทรัพย์สิน นะครับ Taxes paid on the value of assets held by a person or family เป็นภาษีที่เก็บจาก การมูลค่าของทรัพย์สินที่นักศึกษาหรือครอบครัวนักศึกษาถือครองนะครับ เช่นที่ดิน เครื่องเพชร ศิลปะ อสังหาริมทรัพย์ หรือหุ้น ยิ่งรวยมากก็ต้องยิ่งเป็นไงฮะ เออก็ต้องเสียภาษีนี้ ในต่างประเทศก็จะมี property tax คือภาษีทรัพย์สิน property tax ภาษีทรัพย์สินในอเมริกาเนี่ย รถก็เสียเป็นถือเป็น property บ้านก็เป็น property เรือก็เป็น property ภาษีมรดกก็เป็นลักษณะของ wealth ใช่ไหม คือ ไม่เหมือนพ่อขุนรามคำแหง ใช่ไหมฮะ ภาษีมรดกก็คือต้องถ้าตายแล้วทิ้งอะไรไว้ก็ ต้องเสียภาษีนะครับ ผู้รับมรดกนะเสียภาษีไม่ใช่คนตายแล้วมาทำเรื่องภาษีนะลุกจากโลงขึ้นมาไม่ใช่นะ ประเทศไทยก็มีภาษีลักษณะแบบนี้เช่นภาษีบำรุงท้องที่ภาษีโรงเรือนที่ดิน แล้วก็ที่จะเริ่มประกาศใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศไปแล้วแต่จะเริ่มใช้เนี่ยนะครับคือภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง นะครับดูจากยิ่งนักศึกษามีที่ดินเยอะนักศึกษาก็ต้องจำเป็นต้องจ่ายภาษีเยอะ และภาษีประเภทสุดท้ายคือภาษี จากการบริโภค taxes on consumption คือเป็นภาษีที่เก็บจากบุคคลหรือครัวเรือน ในการบริโภคในการใช้สินค้าหรือบริการบางอย่าง ในต่างประเทศจะมี sales tax พูดไปแล้วตะกี้ คือจ่าย Sales tax กับ แวต ก็คือจ่ายให้กับผู้ขายสินค้าตอนที่ขาย ตอนที่เราไปซื้อ Excise tax คือภาษีสรรพสามิต ภาษีสรรพสามิตคือภาษีที่เก็บจากสินค้าหรือบริการ นะครับ สินค้าเนี่ยที่ เขาต้องการควบคุมปริมาณการใช้ ในประเทศไทยก็มีภาษีมูลค่าเพิ่ม เนาะภาษีสรรพสามิต ภาษีศุลกากร ศุลกากรหรือ duty หรือ หรือ tariff เนี่ยก็คือภาษีนำเข้าส่งออก นักศึกษาไปเที่ยว ญี่ปุ่นแล้วนักศึกษาซื้อ อะไรดีจากญี่ปุ่นนะ ถ้ามันเกิน limit ที่กฎหมายกำหนดนักศึกษาต้องเสียภาษี นะครับอย่างนี้เป็นต้น